หวัดดีช่วงบ่ายสามเศษๆนะครับ <coughs> ของวันพุธที่สิบสี่นะครับของเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าที่สวน เอ บี นะครับ ตอนนี้ผมหดสวนนะครับหดสวนกล้วยสวนตะไคร่นี่ล่ะ ตัวนี้ผมแยกออกมาใหม่บ่ฮู้ว่าจะติดหรือบ่เบิ่งมันไปอีกก่อนถ้ามันบ่เป็นตาจังจะหามาสอมใหม่นะครับไอ้นี่เป็นบะเขือนะครับจักสายพันธุ์หยังผมบ่ฮู้ชื่อบ่ฮู้สายพันธุ์นะ <laughs> ผมถอนออกมาจากไอ้ห่มบักม่วงหน้าประตูเขาคาเฟ่นะครับผมถอนกามันมาผมเห็นกามันอยู่ข้างทาง <laughs> ผมก็ถอนกามันมาปลูกเลยนะครับเป็นหน่วยนะครับนี่นี่ก็เป็นหน่วยเห็นบ่ครับนี่ผมเก็บไปกินเทื่อหนึ่งเหรอ <laughs> สวนหม่องเก่าแต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อใหม่นะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของของสวนนี่ก็ก็เปลี่ยนไปหลายเติบนะครับผมผมเบิ่งเบิ่งแล้วว่ามันเปลี่ยนไปหลายเติบนั่นแหละดีขึ้นนะครับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นผมยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะครับผมใส่แต่ขี้จิ้งหรีดผมได้ขี้จิ้งหรีดมาจากบ้านน้องสาวหลาวคนงามทั้งคุมส่วนรพสตบ้านหัวสะพานนะครับเพิ่นให้ผมมาก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณขอบใจน้องสาวหลาวคนงามทางคุมอนามัยรพสตของบ้านหัวสะพานนำเด้อครับเด้อที่เพิ่นได้ให้ขี้จิ้งหรีดกับผมมาพอได้มาใส่หัวใส่สวนใส่ผักนางอ่างหญ้าพอได้เก็บอยู่เก็บกินนั่นแหละครับเพิ่นก็บ่ได้เอาเงินกับผมดอกเพิ่นว่าเอาปลามากินจักปิ่งสองปิ่งนี่น่าอายว่าซั่นบ่บ่เอาเงินดอกว่าซั่นผมผมก็ยังติดหนี้เพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> มื้อใดผมใส่ปลามันหมานมันมันอันนี้ผมคิดได้ผมผมก็สิโทรให้เพิ่นมาเอาไปกินอีกอยู่นะครับเอาไปให้เทื่อนึงแล้วล่ะให้กินเทื่อนึงแล้วล่ะแต่ว่ามันมันบ่หลายนะครับมันได้บ่หลายเดี๋ยวก็จะให้เพิ่นกินอีกนะครับคือผมคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายที่ผมใส่กับตัวเองมาตลอดระยะเวลายาวนานนะครับที่ผมว่าแนวทางความง่ายนะครับขี้จิ้งหรีดนี่ผมบ่จำเป็นต้องซื้อนะครับก็ได้ <laughs> ก็คือใส่วิธีแลกเปลี่ยนนั่นแหละครับที่ผมเคยเว้ามาตลอดนั่นแหละใส่วิธีการแลกเปลี่ยนเอา คือจั่งน้องสาวเพิ่นมีขี้จิ้งหรีดนะครับ หลายเพิ่นก็แบ่งปันขี้จิ้งหรีดให้ผมมาใส่ต้นไม้ บัดนี้ยามผมได้ปลาได้หยังมาผมก็แบ่งปันปลานี่ ให้เพิ่นไปกินจังซี่นะครับเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนกันแบบนี้นะครับ ผมก็เข้าใจว่ามันง่ายมันมันบ่จำเป็นต้องเอาเงินไปซื้อนะนะครับ แต่ว่า <laughs> คันคันคันผู้ใด มีเงินไปซื้อก็ง่ายคือกันครับตัวนั้นก็ง่ายคือกันแต่ว่า มัน มันเป็นจั่งใดมันเป็นความง่ายแบบ ต้องผ่านความยากซะก่อนจั่งจั่งได้ง่ายน่ะนะครับ คือตัวนี้มันบ่จำเป็นต้องยากไปหาเงินน่ะนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาเงินไปไปแลกเอาโลดนั่นก็ง่ายง่ายอีหลีครับตัวนั้นคันเรามีเงินน่ะนะครับ แต่คันเราบ่มีเงินเราก็ต้องต้องหาเงินซะก่อนน่ะนะครับ เราต้องมีเงินซะก่อนเดะครับจั่งจั่งเอาไปแลกได้คันใช้เงิน แม่นบ่ล่ะครับ <laughs> คือผมเข้าใจของผมจั่งซั้นนะครับ <laughs> แต่ว่าผมนี่ มีเงินอยู่ผมก็บ่เอาไปซื้อน่ะนะครับผมผมแลกเอานะ <laughs> ผมคิดของผมจั่งซี้นะครับ แต่ว่าถ้าสิ่งใดที่มันแลกบ่ได้มันต้องได้เอาเงินซื้อนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งผมก็มีเหตุมีผลของผมอยู่นั่นนะครับ การที่ผมแลกนี่คือหมายถึงว่าแลกในสิ่งที่มันบ่จำเป็นต้องต้องใช้เงินซื้อนะครับ คือผมเข้าใจว่ามันง่าย นี่แหละครับผมก็เลยคิดว่ามันดีขึ้นหลายเติบแล้วนี่ เป็นหน่อกล้วยจั่งซี้นะครับบ่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับ ก็ใช้วิธีแลกนี่แหละครับ เรามีกล้วยหอมทองแต่ว่าหมู่เขามีกล้วยน้ำว้าก็เอาไปแลกกันจั่งซี้แหล้วครับ มันก็บ่จำเป็นต้องซื้อแม่นบ่ล่ะครับถ้ามันเฮ็ดได้แบบนั้น มันบ่แม่นได้แต่สิ่งที่เราต้องการเดะครับคำว่าการแลก ในความเข้าใจของผมนะครับผมเข้าผมมีมีความคิดว่าการที่แลกเปลี่ยนกันนี่มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นะครับ ยิ่งใหญ่กว่าเอาเงินเอาทองไปซื้อนะครับเอาเงินเอาทองไปซื้อนี่แค่ผ่านไปบ่ถึงชั่วโมงนะครับเขาลืมเลย ผมเชื่อว่าเขาบ่ได้ไปสนใจแรงปานนั้นนะครับ แต่ว่าคำว่าแลกนี่ผมคิดว่ามันได้ทั้งมิตรภาพได้ทั้งสิ่งของที่เราต้องการ แล้วก็ได้ได้ ได้ความรู้สึกดีๆนะครับได้ความเอื้ออาทรเป็นสิ่งที่ดี คือผมเข้าใจของผมแบบนั้นนะครับ แต่ว่า <coughs> ผู้ใดมีเงินหลายๆเอาเงินแลกเอาเลยก็ดีนะครับมันมันก็ดีไปคนละด้านคนละมุมนั่นล่ะ บ่ได้หมายความว่ามันบ่ดีเดะครับเอาเงินแลกเอามันดีคือกัน แต่ผมเป็นคนบ่มีเงินหลายนะครับผมเป็นคนจนผมก็เลยใช้วิธีการแลก แลกเปลี่ยนกันเอานะครับ <coughs> เพื่อให้ตัวเองง่าย มันก็จะง่ายเข้ากับหัวข้อที่ผมเคยเว้ามาตลอดนะครับ ว่าแนวทางความง่าย บักเขือนี่ผมก็บ่ได้ซื้อ กล้วยนี่ผมก็บ่ได้ซื้อ ตะไคร้ผมก็บ่ได้ซื้อ <coughs> ที่ผมเอามาปลูกนี่นะครับ <coughs> หลายต้นเติบอยู่ได้ครับบ่แม่นน้อยเด้ถ้าแม่นซื้อก็จะเป็นเงินหลายบาทนะนะครับ บักเขือก็ซื้อ กล้วยก็ซื้อ ตะไคร้ก็ซื้อก็ลองคิดเบิ่งนะครับ ผมคิดว่าเป็นเงินหลายบาท ผมก็เลยว่า บ่ต้องซื้อนะครับ ก็หาสิ่งที่มันมีนั่นแหละครับ หาสิ่งที่ที่เราคิดว่ามันเรามีสามารถเอามาเฮ็ดมาปลูกได้นี่ล่ะครับ เห็นบ่มันงามขึ้นบักหลายเห็นบ่ครับ ผมก็บ่เคยนะครับบ่มีประสบการณ์หรอก แต่ว่านั่นผมของมักมักทางด้านนี้นะครับ ผมก็จะเฮ็ดไปได้เบิ่งในคลิปมาก็เอามาเฮ็ดเอามาแก้ไขเอา นะครับ เอามาปรับปรุงปรับใส่เอา เห็นบ่ครับ มันเป็นหน่วยนะครับเนี่ย เนี่ยหน่วยบักเขือเนี่ย มื้ออื่นก็เก็บไปกินกับป่นได้นะครับ <laughs> ถ้าหากว่าอยากจะเอาไปกินนะครับ มันเก็บไปกินได้ เนี่ย เริ่มติดดอกเริ่มติดหน่วยนะครับ ง่ายง่ายครับผมว่ามันง่ายแบบนี้ ผมใส่พื้นที่บ่หลายนะครับใส่พื้นที่แค่นี้แหละครับเนี่ย ผมคิดว่าอีกประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับเดือนกว่าๆไปหาสองเดือนนี่โอ้ มันจะดีขึ้นกว่านี้หลายอยู่ <laughs> ขนาดนี้มันก็ยังซ้ำนี่แล้วนะครับ ผมต้องหาจังหวะเอาเอาปุ๋ยมามาหล่อมันนะครับเพราะว่าขี้จิ้งหรีดใส่ไปแล้วเหลือปุ๋ย ก็จะเอาปุ๋ยเคมีมาหล่อมันแหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับจักโลโลหนึ่งนี่ละประมาณโลหนึ่งนี่ละนะครับ บ่ได้ใส่หลาย โลหนึ่งนี่ผมคิดว่าพอดีนะครับพอ อันนี้เป็นหมาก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 มันหล่นลงมาจากต้นแม่พันธุ์มันนี่ละ ผมก็จะหาหม่องฝังไว้แถวๆนี่ละ ฝังไว้ซะก่อนฝังไปจังซี่ละครับ ถ้ามันงอกขึ้นมานะครับมันงอกเป็นต้นเป็นหยังขึ้นมาบัดนี้ก็จังอยากปลูกหม่องใดก็จัง มาถอนมาแยกไปไปปลูกนะครับ ปลูกลงตามที่จุดที่เราต้องการก็ได้นะครับ ผมคิดว่ามันง่ายนะครับขอแต่ให้มันมีมันจะง่าย อันนี้เป็นกล้วยหอมทองนะครับ หน่อมันขึ้นมาหลายเห็นบ่ครับหน่อมันเนี่ย นี่ก็แม่นนะครับ แล้วก็เนี่ย หน่อมันขึ้นมาหลายบัดนี้ผม ผมสิให้น้ำมันไว้ <coughs> เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมต้องการให้ ให้มันดูดอาหารขึ้นมาเลี้ยงหน่วยนะครับ จักหน่อยก็สิมาปาดแต่งหน่อไว้ บ่ให้หน่อมันใหญ่ เพราะว่ามันจะเอา สารอาหารมาเลี้ยงหน่อนะนะครับปาดไว้ปาดไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ซะก่อน จนกว่าว่าหน่วยหน่วยกล้วย ต้นนี้มันจะแก่ดีสุก เกือบสุกพุ่นละครับพอตัดพุ่นละตัดลงแล้วผมจึงจะปล่อย ปล่อยหน่อซุ่มนี้ขึ้นใหม่นะครับเป็นรุ่นที่สองต่อไป คือผมคิดไว้อย่างนั้นนะครับ บัดนี้บ่ขุดแล้วนะครับประสบการณ์ที่ผมขุดหน่อกล้วยช่วง ช่วงที่กล้วยกำลังออกออกหน่วยมาจั่งซี้ละ มันเกิดขึ้นกับผมแล้วนะครับกล้วยบ่ได้กินดีนะครับ บ่สมบูรณ์ เพราะว่าหากหากมันจะขาดแม่นบ่ล่ะครับถ้าเราขุดหน่อกล้วยออกไปนี่หากมันจะขาดออกจากต้นแม่มัน ต้นแม่มันจะอ่อนแอนะครับตามประสบการณ์ที่ผมเห็นผ่านมา นี่ผมใช้เบิ่งก่อนนี่นะครับดี ก่อนนี่ดีเลย นี่ล่ะผมจะให้มันเป็นแบบนี้ นะครับ เห็นบ่ครับหน่อมันเต็มเลยบ่ทันได้ขุดจักต้น <coughs> สังเกตเบิ่งหน่วยเห็นบ่ครับ หน่วยออกมาดี เดี๋ยวผมก็จะปาดนะครับวันศุกร์นี่ล่ะ วันศุกร์นี่มื้ออื่นผมหยุดงานนะครับมื้อวันศุกร์นี่ผมจะเอามีดมาปาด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  ปาดแต่งไว้บ่ให้มันใหญ่ ให้มันส่งอาหารขึ้นมาเลี้ยงหน่วยมัน คือผม เข้าใจอย่างสั่นนะครับเพราะว่าตามที่ผมเบิ่งคลิปมาเขาก็บอกมาอย่างสั่นนะครับ นี่ต้นหนึ่งต้นนี้นั่นผม ตัดไปกินแล้ว รุ่นแรกนะครับนี่นี่รุ่นที่สองผมเลี้ยงเลี้ยงรุ่นที่สองเห็นไหมครับ นี่รุ่นแรกผมตัดไปกิน เดี๋ยวอีกหน่อยนะครับมีจังหวะก็จะมาขุดดินขุดดินเขามากบโคนมันไว้ กบกบกบโคนไอ้ <coughs> กล้วยต้นนี้ไว้นะครับ เอาฟังไว้อีกก่อน บางหมากมันหล่นลงมาที่นี่แล้วครับ จังสี่เหรอครับ เฮ็ดไปจังสี่เหรอครับผม <laughs> เฮ็ดให้มันง่ายนะครับ <laughs> ปัญหามันขึ้นมาล่ะอยาก อยากแยกไปปลูกก็จังแยกไปนะครับ นั่นเห็นบ่มันขึ้นมาเป็นแถวแล้ว ผมเอาฟังไว้จังซี่ ผมคิดว่ามันจะง่ายนะครับแบบนี้ ซุ่มที่ผมเพาะผมก็เพาะอยู่อยู่หลังบ้านผมผมก็ออกไปเพาะนะครับ งามขึ้นหลายแล้วครับดีขึ้นหลายนี่อีกเครือหนึ่งเห็นบ่ครับ หน่วยออกมาดีเลย <coughs> บ่ขุดคือกันบ่ขุดไม่ใช่จะปาดแต่ง ใครสนใจแนวทางก็ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อมันจะง่ายนะครับใช้พื้นที่บ่ต้องหลาย แบบผมนี่ก็ได้นะครับ แค่นี้นะครับ พื้นที่ข้างเรือนข้างซ่านนะครับข้างบ้านเจ้าของก็เฮ็ดได้ บ่ต้องเฮ็ดหลายนะครับเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกินนั่นบ่ต้องเฮ็ดหลาย แค่นี้ผมก็คิดว่ามันกินบ่เบิดนะครับ มะเขือหลายต้นนะครับเนี่ยผมกินบ่เบิดดอก นั่นล่ะครับตัวที่มันเหลือนั่นล่ะจะได้ไปแบ่งปันนะครับแบ่งปันให้ญาติพี่น้องแบ่งปันให้เพื่อนบ้าน แบ่งปันให้อีกหลายๆคน บ่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ ผมเชื่อว่ามันสามารถเฮ็ดได้ ขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับ ถ้าหากสนใจก็เอาไปเฮ็ดเบิ่ง เดี๋ยวผมจะหดสวนต่อนะครับ สวัสดีครับ